กราบสวัสดีเพื่อนทางจิตมิตรทางธรรมค่ะ
ค่ะ
วันนี้ วันนี้อยู่กับน้องสงกรานต์นะคะ ก็น้องสงกรานต์บอกว่า เอ่อ เป็นคนขี้อาย ก็เลยมาช่วยน้องทำคลิปนะคะ น้องสงกรานต์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ตี้สวัสดีค่ะพี่ๆในบ้านพระนิพพานทุกท่านค่ะ
ค่ะ แนะนำตัวเองหน่อยว่าเป็นใครมาจากไหนเข้ามาในกลุ่มได้ยังไง
อ๋อค่ะ ค่ะ สงกรานต์นะคะ พี่ชื่อจริงก็เพียงพิษตุงกระโทกค่ะ ได้เข้ามาอยู่บ้านพระนิพพาน รู้จักกับน้องนุ่นค่ะ ทักน้องนุ่นไป <laughs>
ค่ะ น้องนุ่นพา พาเข้ามาไปทักน้องนุ่นที่ไหนคะ ใน YouTube เหรอคะ หรือใน ในเฟซ
ทีแรกใน YouTube ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ดู YouTube ของพี่วัน
ค่ะ
ทีนี้ก็เลยคิดว่าทำยังไงเนาะทำยังไงเนาะจะได้เข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้เนาะ ก็
เออ
ดูทุกคลิปดูทุกคลิปดูดูดูแล้วก็คอมเมนต์เข้าไป
ค่ะ
กดคอมเมนต์ เข้าไปแล้วก็พอดีน้องนุ่นเนาะหนูก็อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกน้องน้องเขาก็เลยทักเข้ามาค่ะ
ค่ะ อ่า แล้วเขาก็เชิญเข้าห้องบ้านนิพพานใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
เข้ามาประมาณกี่เดือนแล้วคะ
ยังไม่ถึงเดือนค่ะ
อ๋อ เหรอคะ
เข้ามาได้ ยังไม่ถึงอาทิตย์มั้งคะแล้วทีนี้พี่วันก็พาออกกรรม
อ๋อ มาช่วงก่อนพี่วันออกกรรมนิดนึง ก่อน ก่อนวันเกิดหลวงปู่คงเนาะ วันที่สิบมีนา
ค่ะค่ะ ค่ะ
อืม
แต่ว่าก่อนหน้านี้หนูก็ฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วก็ติดตามในปฏิบัติตาม YouTube ตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แล้วเป็นยังไงบ้าง มา อ่า ปฏิบัติกับพี่วันเนี่ย รู้สึกยังไง แล้วมีอะไรความพิเศษอะไรเกิดขึ้นไหม
มีค่ะ แต่ว่าก่อนก่อนหน้าที่หนูจะเข้ามา หนูนั่งสมาธิแบบนั่งตามภาษาหนู
ค่ะ
<laughs> นั่งแบบจิตยังไม่รวมดีเลย เหมือนเหมือนมีก้อนเมฆใหญ่มาก สีดำ สีดำทมิฬดำดำดำมากค่ะ แล้วทีนี้ก็มีแสง เป็นคล้ายๆเหมือนเหมือนแสงพระอาทิตย์ แต่ไม่ใช่แสงพระอาทิตย์ค่ะ เป็นแสงแสงนวลนวลสีเหลืองนวลนวลส่องมาที่หน้าหนูค่ะ ส่องมาที่หน้าหนูแบบเต็มเต็มเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วหนูก็ไม่กล้านั่งต่อหนูกลัว ก็เลยออกออกจากสมาธิเลย
อืม
ผ่านไปได้สองวันสองวัน ก็เลยได้ได้เข้าบ้านนิพพานค่ะ
ค่ะ
เป็นอะไรที่อัศจรรย์มาก
ค่ะ ได้มาปฏิบัติแล้วเป็นยังไงบ้าง ได้ข่าวว่าขายของดีขึ้น <chuckles>
ค่ะ ก็ขายของดีขึ้น แล้วก็ตอนที่ออกกรรมก็เห็นหลวงตาท่านมายืนอยู่ตรงหน้า
ออกกรรมได้
แต่ว่าวันนั้นหนูก็ยังหนูก็ยังพูดไม่ละเอียดเนาะว่าเหมือนที่ท่านยืนอยู่บนเขาใหญ่ๆสีเขียวค่ะเขานั้นน่ะ
อืม หลวง
แล้วก็ท่านยืนอยู่บนยอดไม้
หลวงพ่อคงไหม?
ท่านยืนอยู่บนยอดไม้บนเขาค่ะ แต่ว่าลอยลงมา
ค่ะ
มายืนแบบเหมือนเหมือนอยู่ตรงหน้าหนู แต่ว่าความรู้สึกท่านยืนอยู่บนบนยอดไม้บนเขา
ค่ะ
แต่ว่าความรู้สึกในใจหนูเหมือนท่านอยู่ตรงหน้าหนูเลย
อืมแต่ท่านลอยอยู่อืม
สง่างามมาก ค่ะ
ค่ะ พี่ตี้ก็ตอบไม่ได้เนาะ
แล้วก็มีแต่แสง
เป็นใคร
ค่ะ แล้วก็มีแต่แสง แสงสว่าง สีนวลมั่งสีฟ้ามั่งอะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีเย็นเหมือนเหมือนที่หนูเคยเล่ามันเย็นตั้งแต่หัวลงไปถึงท้ายทอยแล้วก็บั้นเอวเย็นเข้ากระดูก
อืมใน
เย็น
อันนี้ก็คือในขณะที่พี่วันพาออกกรรมใช่ไหมคะ?
ค่ะค่ะ
อื ม
แล้วมันก็ไม่ค่อยมีแบบเหมือนพี่ๆเนาะส่วนใหญ่หนูก็เห็นแต่แสงสว่าง
ค่ะ เห็น เห็นหลวงพ่อก็ดีแล้วค่ะ พี่ตี้ยังไม่เคยเห็นแบบนี้เลย <chuckles> ยังไม่เคยเห็นเลยจริง ๆ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นอะไรอยากรู้ว่ายังไงอะ เป็นของจริงไหมที่หนูเห็นหรืออะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเก็บคำถามไว้รอถามพี่วันอีกทีนึงก็ได้ค่ะ
ค่ะ
อืม ว่าท่านเสด็จมาจริงไหม มาเมตตาหนูจริงๆเหรอ หนูเห็นแบบนี้ หรือหนูคิดไปเอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้พี่วันเชิญทำให้อีกทีนึงเนาะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็มีเมื่อคืนเมื่อคืนล้มหัวลงนอนก็หนูก็จะไหว้พระเนาะพี่พี่วันบอกไหว้หนเดียวแล้วก็นิพพานะสุขขัง <laughs> แต่แต่หนูก็ความเคยชินของหนูหนูก็ค่ะก็จะไหว้พระแบบฉบับของหนู
ค่ะ ค่ะ
<laughs> พูดตัง
ค่ะ
ก็พุทธังชีวิตตังเมปูเคมิ
เป็น เป็นคาถาอะไรคะ
เป็น เป็นบทของ อ่า หลวงปู่ดูท่าน เป็นบทสวดมนต์ของหลวงปู่ดู
ค่ะ
หนูก็จะ หนูก็จะสวดแค่นี้
ค่ะ
ประจำ ก่อนนอนหนูไม่ได้สวดเยอะ แต่ว่าตอนกลางวันหนูก็จะสวด สวด สวดมหาจักรพรรดิมั่งค่ะ
อืมแสดง
แต่
แสดงว่ามีจริตถูกกับหลวงปู่ดู่ใช่ไหม
หนูก็ไม่รู้ค่ะ แต่ว่าบทนี้นะหนูสวดมาตั้งแต่หนูยังไม่รู้จักหลวงตาม้า
ค่ะ
หนูสวดมาหลายปีแล้ว
จ้ะ
ค่ะ
แล้วพี่วันออกพาออกกรรมเจ็ดวันเนี่ย ได้ออกครบทั้งเจ็ดวันเลยไหม
เจ็ดวันค่ะ
อืม พี่ตีโมทนาสาธุด้วย มาออกกรรมแล้วออกได้เลย เนาะ โอ้ย พี่ตี้กว่าจะออกกรรมได้ตั้งสองปีน่ะ ไปถึงวัดเขาสมโภชก็ออกไม่ได้ เวลาเขาพาออกก็ออกไม่ได้ค่ะ แต่เวลาเขาไม่พาออกอย่างเงี้ย ก็จะมีอาการแบบ อ่า ร้องไห้ ร้องไห้อะไรเงี้ย ไม่รู้ปิติหรือเป็นการออกกรรมนะ อืม
ค่ะ แต่ว่าทุกทุกครั้งที่พี่วัน จะมาพูดมาเรียกอะไรนะพี่
คะ มาพาออกกรรม โดยเชิญหลวงพ่อคงมาประทับลงที่ ที่ตัวพี่วันน่ะ ก็คือหลวงพ่อคงมาพาออกกรรมนะคะ
แล้วก็พี่วันก็สนทนาธรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูรู้สึกว่ามันมีความปิติอยู่ในใจ
ค่ะ อืม
ลึกๆ แล้วก็ธรรมที่พี่วันสอนหนูไม่เคลือบแคลงสงสัย
สาธุ
มันเป็นอะไรที่แบบ หนูไม่เคยได้รู้จักไม่เคยได้เห็นมาก่อนค่ะ
อืม พี่ตีสาธุด้วย ความลังเลสงสัยมันจะทำให้เราไปช้าเนาะ เราต้องลงมือปฏิบัติเองเห็นเองด้วยตัวเองเนี่ย เหมือนน้องสงกรานต์ก็จะไปเร็ว เพราะว่าเราไม่เสียเวลากับความสงสัยนั้น พี่ตี้ก็โมทนาสาธุบุญด้วย มีอะไรจะบอกถึงพี่วันและก็สมาชิกบ้านนิพพานไหมคะ
หนูก็ขอนอบน้อมกราบขอบพระคุณพี่วันที่เมตตาหนู ในการได้รับรู้ได้สัมผัสถึงสิ่งที่ตาหนูมองไม่เห็นด้วยตาเนื้อ แต่ว่ามันสัมผัสด้วย มันสัมผัสด้วยใจ พูดให้น้ำตาไหลละ มันสัมผัสด้วย เก่งๆ แล้วก็ขอบคุณน้องนุ่น ที่เมตตาดึงเข้าบ้านพระนิพพาน และขอบคุณพี่ๆใน บ้านพระนิพพานทุกท่าน ไม่รู้จะพูดอะไร
ค่ะ พี่ตี้ก็โมทนาสาธุกับการปฏิบัติของน้องสงกรานต์นะคะ อ่า พี่วันก็บอกว่า
มัน
อืม จ้ะ
ปิติอย่างเดียว
จ้ะ เพราะว่าจิตเราเชื่อม เชื่อมถึงท่านได้ นะ จิตเราถึงท่าน ท่านถึงเรา เป็นของจริง ไม่ต้องเสียเวลาสงสัย พี่ตี้ก็เชื่อเช่นนั้น พี่วันพาทำแบบไหน พี่ตี้ก็เดินตามนะ พี่ตี้ก็ไม่ได้เก่งอะไร พี่ตี้แค่เดินตามพี่วันเท่านั้นเองค่ะ พี่ตี้ก็เจอความทุกข์มาเยอะ แล้ว แล้วสุดท้ายมาเจอพี่วันน่ะ พี่ตี้ก็เดินตามพี่วันอย่างเดียว พี่วันพาแบบไหนก็ไปแบบนั้น ไม่เสียเวลาสงสัยเหมือนกันค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ขอบพระคุณน้องสงกรานต์นะ ที่มาแชร์ประสบการณ์การปฏิบัติธรรมกับบ้านนิพพาน ก็ขอให้น้องสงกรานต์นั้นได้มีความเจริญ ทั้งทางโลกและทางธรรม ได้จิตพ้นทุกข์ถาวรในเร็ววันนี้นะคะ กราบสาธุด้วยค่ะ
สาธุสาธุค่ะพี่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ